พี่ใหญ่เรายังไม่หยุดนะพี่ใหญ่เรายังลุยต่อโอ้โห ที่เห็นอยู่ในตรงนี้มีอยู่ 4-5 ตัวที่ทำงานอยู่นะ ฝั่งนี้ฝั่งนู้นอีก ก็ลุยเต็มที่ครับ ถือโอกาสวันสงกรานต์เนาะลุย อ่ะก็ นั่งดูกัน เผื่อไม่มีอะไรทำนะเผื่อไม่ได้ออกไปเล่นน้ำมันก็ นั่งดูการทำงานของมืออาชีพกันว่าเขาทำไงเนาะ เดี๋ยวจังหวะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปจุดที่มีแสงเนาะรอแป๊บหนึ่งเราต้องให้ปลอดภัยก่อนให้มันเคลียร์ ความไม่มั่นคงออกก่อน สวัสดีครับทุกคนนะ พี่ใหญ่เราก็ลุยไม่หยุดนะเนี่ย ไอ้คันเบอร์ 6นี่ก็บูดีน่าดูกันโอ้โห เบอร์ 10แล้วก็เบอร์ 10นี่ก็เก่งไง เบอร์ 19คือกลายเป็นตัวตัดนะ ผมไม่ได้ไลฟ์กลัวเราเบื่อไง ก็เลยไลฟ์หยุด นั่งเป็นเพื่อนกันนะนั่งเป็นเพื่อนกับคนทำงานกันนะ ฉายไฟแล้วสว่างขึ้นหน่อย พี่ใหญ่ก็มาช่วยน้องๆนะพี่ใหญ่เนี่ย เมื่อวานไปแซวพี่ใหญ่หน่อยเขาน้อยใจไม่ดีทำงานได้ดีนะ เมื่อวานไปแซวพี่ใหญ่เขา ไอ้ก้อนข้างบนมันจะร่วงลงมาไหมเนี่ย น้องไหนคุยกับผู้ชมดิ อยู่ไหนเนี่ย ฮะ บอลตึงเหรอ อยู่บ้านอยู่แถวไหน แล้วไม่ไปฉลองสงกรานต์เหรอ ไม่ฉลองอยู่นี่นะ ไอ้บอลตึงไหนทักทายหน่อยดิ
บ้านอยู่ห้วยขวางครับ
อะไรนะ เอาช่วยกันนะ
เอาคนกลับบ้านครับ
โอเคเอาคนกลับบ้านลุย ขอบคุณมากโอ้ข้างบนก็ทะเลาะข้างบนน่าดูเลย มันทะเลาะดีระวังมาโดนเพื่อนข้างล่างอันนี้ พี่ส้มนี่นักขับเท้าเปล่านะ เมื่อกี้ก็เปิดประตูมาเท้าเปล่าเอารองเท้าวางไว้ข้างๆน่าจะได้ฟีลลิ่งดีกว่า ทางนู้นก็ลุยต่อโซนซีนะ โอ้โหนี่เขาสุดแขนเลยนะเบอร์6นี่ เดี๋ยวพี่นี่ก็จะเอาเหล็กออกด้านล่าง โอ้สุดแขนเลย สีส้มดูท่าทีก่อนว่าจะเอาไง เบอร์10เอาละ เบอร์10ไปช่วยพี่ใหญ่แทนนะ ผมไม่ได้ทำอะไรมากผมแค่นั่งรายงานคนที่สู้จริงก็พวกที่อยู่หน้างานเนี่ย เห็นว่ามีคนนั่งอยู่ทั้งหมดนะไกลๆก็มีคนช่วยดู คอยส่องดูว่ามีใครไหม เราเจอตรงนี้2 ศพใช่ไหมเมื่อวานตรงไหนนะ
เมื่อเช้าครับ
เมื่อเช้าข้างล่างนะ
ข้างล่างสองศพตรงนี้ครับ
นี่กล้องไม่ค่อยเข้ากับตัวนะกล้องมันเล็กจังวะ นะเห็นชัดไหม
ชัดครับ
เอาส่องดีๆนะ เอาละ อ๋อชิ้นนั้นน่าจะลงละ มาแล้วครับลงมา1 ชิ้น เบอร์10นี่ก็บูล้างผลาญดีนะ รู้สึกพลังเจาะเขาจะเยอะกว่าตัวเบอร์6แต่แขนเขาสั้นกว่า โอ้ ถอยแล้วเมื่อกี้มีหินร่วงมาโดนเบอร์10คันหนึ่ง โอ้ลากมาเลยครับ โหดร้ายมากปักแล้วลากลงหมดเลย แรงเยอะดีคันนี้ พี่ใหญ่เราก็ไม่หยุดเลยนะพี่ใหญ่เรา สีหลากสีนะสีเหลืองชมพูส้มนะ ฝั่งนู้นนี่สีเขียว
เออมันจะยาวเลย เดี๋ยวว่า
ไอ้ที่อ่อนๆเนี่ยเหนียวมากเลยเส้นเล็กๆเส้นใหญ่ไม่เหนียวเส้นใหญ่สบายเป็นเหล็กเสริมเหล็กธรรมดาแต่ไอ้ลวดเล็กๆเนี่ยเขาเกียร์แรงสเต็งมันน่าจะสูงกว่าลวดธรรมดาเป็น10 เท่าเลยอ่ะมันเหนียวมากเอ้ยลงมาแล้วเว้ยเอ้ย โอ้โห ระวังนะ โอ้โห เมื่อกี้ไหลทั้งก้อนเลย ดูก้อนบนดีๆนะ ระวังเนาะเบอร์ 10ระวังเนาะ ข้างบนอะ มาแล้วครับ เอา โอ้บูล้างผ่านดีไหม เฮ้ยมีสีไอ้สีแดงนั่นอะไรอะ โอ้โห เฮ้ยอันบนอันบน อันบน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  เห็นไหมอันบนอ่ะ โอ้โหแม่งหวาดเสียวอ่ะ
เด็กมันดึงเด็กมันดึงลงมา
เด็กมันเหนียวอ่ะ เอาแล้ววันนี้ทะลุโอ้ย เฮ้ยดูดีๆนะว่าเจออะไรป่ะนะ ว่าอย่ามัวแต่มัน ลุ้นอยู่นะเว้ยส่องหน่อย
เด็กมันดึงลงมา
โอ้โห ไอ้นี่ก็ยกไปจอเอ้ย มันมาก โอ้โห ยกเลยเว้ย จะยกไปไหนนะเดี๋ยวลงไปโดนพี่ใหญ่ผมเอ้ยเอ้ยโอ้
แค่ว่ะ
เอาแล้ว ลากลงมาทำลาย แท็กทีมอย่างกับมวยปั้มเลยเนี่ย เบอร์6นี่แขนยาวแต่ตัวเล็กกว่า ไอ้เบอร์10นี่แขนสั้นแต่ว่า ทำลายล้างสูง ลุ้นไว้ ข้างบนมันดูไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่เป็นแผ่นเนี้ยสังเกตมันเป็นแผ่น พื้นอยู่ อันนี้จะหันมาหาอะไรเนี่ย เอาละลุกบูต่อ เอาแล้ว ได้เสียแล้ว เอาไปช่วยกันก่อน ลากลงมา คันนี้มาลุยต่อ คันนี้มาเก็บศพมาช่วยทำลายคอนกรีตด้านล่างต่อไอ้ตัดเหล็กต่อเดี๋ยวต้องรีบรื้อออก มาเก็บด้านล่างเนาะ เก็บไอ้ซากที่เราลงมาแล้ว ไม่ข้างบนก้อนข้างบนน่ะน่ากลัวเห็นไหมข้างบนที่มีไฟแดดส่องอยู่อะ เมื่อกี้มันดูเหมือนจะไหลนะข้างบนอะ
ครับ
ข้างบนเหมือนจะไหลเมื่อกี้
ใช่ครับ เหล็กดึงครับ
อันนี้คือยอดเขาเอเวอเรสต์นะเนี่ย โอ้โหวันนี้ tag team พี่ใหญ่เรา นำทีม เฮ้ยอ้วนสั่งดีนะ โอ้เหล็กเยอะมากเลยถึงล่าง อ่ะดูไปก่อนนะพวกเรา ถ้าไม่เล่นน้ำก็มานั่งดูการทำงานที่ไซต์อันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็เป็นบรรยากาศการทำงานเฉยๆนะครับ จะได้เข้าใจว่างานหน้างานไม่ได้ง่ายนะ